มื้อนี้วันพระไม่ใช่โชคดี ได้งู อ่ะ กูจับไป ไปเลย เดี๋ยวเฒ่าแก่พาไปปล่อย ไป เอ้ย จักหยังดอกดีกะเลย ไปแล้ว โกโก้ไม่เลี้ยวลงเนี่ย หรือไปโน้น เออ เออ ไปโน้นก็ได้ น่ะ ดูมันอันนี้นะ มันร้อนแล้ว มันลงน้ำฮะ ลงนี้ได้ไหมกู กูเดินลงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยตรงปูนเนี่ย เปิดฝาได้ไหม กล้าเปิดไหม ระวังนะ เออ เปิดเลย มา ออกมา กูออกมา เดี๋ยวมันออกเอง ออกไหม ระวัง เออ มันออกแล้ว เอา นั่นมันตายแล้วบอกกู อย่าไปใกล้มัน พอแล้ว มันออกไปแล้ว พอ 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 ออกมาเลย ฮะ อะไรกู
หายใจไม่ออก ปิดฝา
ฮะ ดูสิ
ปิดฝา หายใจไม่ออก เดี๋ยวก็ตื่น
ใช่ไหม
ไม่ตาย
ตายยัง
ยัง ยัง
แม่นบ่ ลองเขย่าอีกสักหน่อยดิ อย่าไปใกล้มันนะ เออ ตายยัง
ยัง
จ้ะ ก็แก่ว่า